สวัสดีครับ วันนี้ส่งงานเครื่องปั่นไฟโลเวล โลเวล 9 กิโลวัตต์ ดีเซลนะครับ ดีเซล generator เครื่องมีอาการกินน้ำมันเครื่อง เครื่องหลวมนะครับ มีลูกค้าซื้อเสื้อทั้งชุดมา เสื้อทั้งตัวนะครับ หาลูกสูบเบอร์ไซส์ควานไม่ได้ ได้เปลี่ยนทั้งเสื้อทั้งตัวนี้ มาอย่างนี้เลยนะครับ อะไรที่เปลี่ยน วาล์วก็บาง ชาร์ปครับ ซีลข้อเหวี่ยงซ้ายขวา นี่ลูกสูบครับ แหวนน้ำมันนะครับ หมดแล้ว หมด เปลี่ยนทั้งตัวนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ดู โอเคครับ เรียบร้อย ส่งงาน